ใครมันจะไปคิดล่ะ ว่านางสาวใบเฟิร์นคนนี้จะได้มาเป็นดาว TikTok ที่มีผู้ติดตามถึง 2.8 ล้านคนภายในเวลา 1 ปี 10 เดือน สวัสดีทุกคน ดอล่าใบเฟิร์นเองค่ะ ใบน่ะเคยฝันมาตลอดเลยนะ ว่าอยากเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คน อยากมีชื่อเสียง อยากมีผู้ติดตาม แล้ววันนี้ใบก็ทำมันได้ จุดเริ่มต้นของใบเริ่มจากการที่ใบได้เล่นเกม Free Fire ค่ะทุกคน พอเล่นมากๆ ชอบมากๆ ใบก็อยากจะเก็บเรื่องราวการเล่นเกมของใบเนี่ยไว้เป็นความทรงจำถึงแม้ใบจะเล่นไม่เก่งก็เหอะ ใบก็เลยได้ทำการสร้างช่องบนแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ แล้วก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ใบไปเล่นเกมกับเพื่อนสนุกๆ คลิปให้ความรู้ หรือว่าละครสั้น หรือคลิปตลกๆ คลิปเต้น ใบก็ทำมาหมดแล้ว และคอนเทนต์อื่นๆ เกี่ยวกับเกมอีกมากมาย ใบพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พยายามที่จะสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับทุกคนท้อล้มลุกคลุกคลานหรือว่าพลาด ใบก็ผ่านมาหมด แต่ใบไม่เคยถอย เพราะไม่งั้นฝันของใบก็จะหายไปตลอดกาล อย่างที่ลูฟี่ในวันพีซบอก ถ้าทางที่ไปสู่เป้าหมายมันดูง่าย แสดงว่าเราไปผิดทาง และทุกๆ สิ่งที่ใบได้พยายามไปในวันนั้นทำให้ใบมีวันนี้ค่ะ ใบต้องขอบคุณแพลตฟอร์ม TikTok ที่ทำให้ใบได้มิตรภาพ ได้เพื่อน ได้ครอบครัว ได้มีแฟนคลับที่น่ารัก ได้ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง และให้โอกาสใบ หนึ่งในโอกาสที่ใบได้รับจาก TikTok นั่นก็คือ การได้ถูกเชิญไปร่วมงาน TikTok Award ปี 2022 ค่ะ ซึ่งงานนั้นเนี่ยทำให้ใบได้เจอไอดอลใบหลาย ๆ คนด้วยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นจีโน่ X1 พี่มอมแมม พี่อาร์มราชาหล่อเท่ หรือว่าป่าเมล กรี๊ดใบเป็นแฟนคลับของทุกคนเลย และนั่นก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกใบเนี่ยได้มาอยู่แก๊งเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะ ใบยังได้เจอดาว TikTok จากสายอื่น และนักแสดงอีกหลายท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่พีทพัชระ 4EVE หรือว่าพี่เขื่อน จะบอกว่างานนี้เป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดของใบในปีที่แล้วเลย รู้สึกประทับใจมากๆ ปีนี้งาน TikTok Award 2023 ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ยังไงใบก็ฝากทุกคนร่วมเป็นกำลังใจและร่วมลุ้นให้ใบเนี่ย ผ่านเข้ารอบคัดเลือกผู้เข้าชิงรางวัล Hall of Fame สาขา Best of Gaming ด้วยนะคะ รักทุกคนนะ จุ๊บจุ๊บ